แม่พี่น้องวันนี้สิพามาตัด เอี้ยงเขาเอิ้นกันยังก่อนเนี่ยไปเฮ็ดหยังก็ ตอนบ่ นี่ ตัดออกสิเลยมาพี่บัดเอาเอิ้น เหลี่ยมออก เหลี่ยมออกเด้อพี่น้องนี่เหลี่ยมออกเด้อไปใกล้ เหลี่ยมออกนี่เหลี่ยมออกเห็นเบิดเลยตัดนี่ออกวะนี่ ตัดออกนี่ก็ตัดออก ตัดออก ออกสิเด้อพี่น้อง ตัดออกเห็นบ่น้อนี่เห็นบ่ ตัดออกแล้วก็ ขูดขูดขูดเด้อพี่น้องขูดขูด ขูดให้มันเป็นห้อยจักหน่อย นี่ก็ขูดขูดด้วยกัน ขูดขูดไป ขูดแล้วก็ ตัดผมลงพอดีขวด เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่นี่ แทงไก่เข้าไปให้มันเป็นรู ครับ น้ำยาเลยพี่น้องวันนี้ใส่น้ำยา นี่ น้ำยา อันนี้หนาไปไหม เอาจุ่มลงไป จุ่มลงไปจังซี่เลยพี่น้องนี่จุ่มจุ่มจุ่มนี่ แล้วก็ใส่เข้าไปในโฟมนี่ เอาก็สอด จุ่มอีกแค่นึง ลงขวดมานี่ลงขวด ตัวนึง เออ แทงเข้าไปก่อนก็ได้พี่น้อง ครับ จุ่มยาเข้าไปครับผม ใส่ลงไปในขวด ก็ต้องใส่เม็ดครับต้นเดียวหลายๆต้น เรียบร้อยครับผม
มันบ่ได้ว่าลูกนี่
เอาแล้ว